สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ เป็นการอ่านดวงปลายปีนะคะ ประจำปี 2022 2022 นะคะ เราจะเริ่มกันที่ราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นราศีธนูสำหรับคนที่เกิดในลัคนาหรือราศีธนู ต้องบอกอย่างนี้นะว่า ลัคนากับราศีไม่เหมือนกันนะคะ ราศีนี่ก็คือจะดูตามวันเกิดนะคะ เช่นเกิด อะไรอ่ะ16 ธันวาถึง 14 มกรา ก็คืออยู่ในราศีธนู แต่ถ้าเป็นลัคนา มันจะมีวิธีคำนวณอยู่นะคะ สามารถหาได้ search หาได้นะคะ วิธีคำนวณลัคนา ลัคนาเนี่ยมันจะดูตามวันเกิด แล้วก็บวกกับ เวลาเกิดด้วย เวลาตกฟากอะไรประมาณนั้นนะคะ จะต้องมีวันเดือนปีแล้วก็เวลาที่เกิด ก็ แนะนำว่า ให้ดูทั้งสองแบบนะคะ เช่นบางคนเกิดราศีมังกร แต่อยู่ในลัคนา กันอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูทั้งสองราศีเลย แต่ส่วนใหญ่นะจะบอกว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์ แบบลึกๆอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะดูเป็นลัคนา จะดูเป็นลัคนามากกว่า เพราะว่ามันจะมีเวลาเกิด มันจะเหมือนครอบคลุมกว่านะคะ ละเอียดกว่า แต่จริงๆอ่ะก็ควรจะดูทั้งสองแบบสองอย่าง เพราะว่ามันจะได้ ชัวร์ๆครอบคลุมนะคะ แนะนำคืออย่างผู้อ่านเนี่ย ผู้อ่านก็เวลาดูดวงอ่ะ ผู้อ่านก็จะดูทั้งแบบราศีแล้วก็แบบลัคนา ซึ่ง ผู้อ่านก็จะมีวิธีแบบว่าอ่ะรับเอาแต่เรื่องดีๆนะคะ ถ้าอันไหนดีก็คือ รับไว้ แต่ถ้าอันไหนแบบไม่ดีสมมติราศีมังกรดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักไม่ดี แต่พอราศีกันเรื่องความรักดี การงานไม่ดี การเงินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านก็จะเก็บเอาแต่ ความดีของแต่ละราศีแต่ละอย่างเอามารวมกัน เพื่อความสบายใจของตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วแต่คนนะ ก็คือบางทีอะเราฟังดวงอะเราก็มันเป็นการอ่านดวงแบบ ทั่วไป general reading ใช่ไหมคะ ไม่ได้แบบเจาะจงไงเราไม่ได้แบบไปดูดวงส่วนตัวแบบว่าไปผูกดวงแบบของเราคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังหูไว้หูเลือกเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็แล้วกัน จะได้ไม่เครียด จะได้ไม่ต้องแบบวิตกกังวลนะคะ แต่ถ้าสมมุติมีคำเตือนอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังไว้หน่อยก็ดีอ่ะมาเริ่มกันที่ราศีธนูนะคะ เราจะเริ่มกันจากเรื่องของการเรียนก่อน การเรียน ราศีธนูเป็นยังไง ว้าว ราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการเรียนเนี่ย มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเรียน ถ้าใครที่รอคอยการตอบรับจากโรงเรียนหรือมหาลัยอะไรที่คุณไปสมัครเอาไว้เนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั้นๆ มีโอกาสที่จะถูกตอบรับนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการทุ่มเทการเตรียมตัวของคุณด้วย ก็คือว่าถ้าคุณแบบขี้เกียจ ไม่อ่านหนังสือไม่ทำอะไรเลย แล้วก็แบบไปสอบก็คือมันก็ได้เท่านั้นอะมันก็ได้ตามที่คุณเป็นอะคือ ถามว่าโชคช่วยมีไหมมีโชคช่วย แต่ว่า ถ้าคุณไม่มีความใส่ใจหรือว่าไม่มีความ ขยัน ไม่อ่านหนังสือไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่จะได้ที่จะสอบผ่านมันก็ยาก บางคน มันจะมีแค่กรณีที่บางคนที่เก่งอยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว อ่ะมันมีนะ บางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือมาก เป็นคนที่หัวดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า เข้าใจอะไรดีอยู่แล้วแบบเหมือนเรียนในห้องแล้วเข้าใจเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมาอ่านทบทวนอีก แล้วก็ความจำดี แบบเนี้ยก็ได้ ถ้าแบบเนี้ยก็ได้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณจะไม่อ่านหนังสือไม่เตรียมตัว แต่บางคนคือมันไม่ได้ไง บางคนมันต้องมาอ่านทบทวน เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ย บางทีไม่ได้ฟัง บางทีไม่ได้จำ ไม่ได้ตั้งใจเรียนในห้อง ก็ต้องมาอ่านหนังสือเอาเองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไรที่คุณรอคอยอยู่ ข่าวสารที่คุณรอคอย ที่คุณรอลุ้นอยู่เนี่ยว่าคุณจะผ่านการสอบไหม เขาจะตอบรับคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือว่าใครที่สอบอยู่ แล้วอยากรู้ว่าจะผ่านไหม มีโอกาสที่จะผ่านสูงกว่าไม่ผ่านนะคะ กรณีที่ไม่ผ่านก็คือ คุณขี้เกียจมากๆจริงๆอ่ะ แล้วคุณก็ไม่อ่านเลย ไม่ทำงานส่ง หรือว่า <laughs> ไม่ได้รับผิดชอบกับ เรื่องเรียนหรือเรื่องสอบเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะ โอกาสที่จะผ่านก็ยากหน่อย ทีนี้มาในเรื่องของการงานบ้างนะคะ ว้าว การงานดีนะคะ การงานเนี่ยมี เหมือนจะมีข่าวดีให้คุณได้ ได้เฉลิมฉลอง บางคนเนี่ยมีโปรเจกต์หรือว่าทำโปรเจกต์อะไรที่คุณได้รับผิดชอบอะแล้วมันสำเร็จ มันค่อนข้างจะยาก อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ที่คุณรู้สึกพึงพอใจ อาจจะมีการแบบเฉลิมฉลองด้วยนะคะ เพื่อฉลองให้กับการประสบความสำเร็จของคุณ หรือว่าใครทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่มันยากลำบาก มีอุปสรรคในการทำงาน ค่อนข้างสูง มันเหมือนเป็น challenge ของคุณ แต่คุณจะผ่านไปได้ คุณจะเอาชนะมันได้ และคุณจะ happy มีความสุขนะคะ เพราะว่าคุณจะจัดการกับปัญหานั้นๆได้ และผลตอบรับในการที่คุณจัดการกับปัญหาต่างๆได้เนี่ย มันทำให้คุณมีความสุขและ happy แล้วก็แบบว่า พึงพอใจอะค่ะ บางคนได้รับเงินก้อนโต หรือได้รับอาจจะเป็นการ ถ้าไม่ได้เป็นเงินก็อาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอาชีพส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็อาจจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากงานที่คุณทำ จาก หรือว่า อาจจะได้ ดีลใหม่ๆ ได้ลูกค้าใหม่ๆ ได้รับสิ่งที่ดีๆ ได้รับการตอบรับดีๆ อาจจะ ปังขึ้นกว่าเดิม แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ย คุณจะเหนื่อยหน่อย เรียกว่าเหนื่อยแต่คุ้มนะคะ การงานของชาวราศีธนูในดวงในปี 2022 เนี่ย แล้วก็ยิ่งเป็นงานที่ต้องมีการเดินทาง ถ้าเดินทางไปในที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น หรือถ้างานของใครที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ต้องเดินทางไปติดต่อประสานงาน ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ หรือได้รับ ผลตอบแทนที่ดีมากๆ ได้รับเงินก้อนโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนที่ต้องพบปะผู้คน จะดีกับชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็งานที่ต้องเกี่ยวกับการเดินทาง อันนี้ก็ดีเหมือนกัน หรือ ถ้าไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ก็ดี จะดีกว่าอยู่แบบ ใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป การเงินบ้าง การเงินของชาวราศีธนูในปี 2022 เป็นยังไงเอ่ย บางคนรอคอยเงินก้อนอยู่หรือเปล่า บางคนมีการไปกู้ ไปทำสัญญากู้อะไรไว้อะ รอการแบบว่าตอบรับ รอให้เขาอนุมัติสัญญา บางคนอาจจะมีการกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะผ่าน มีโอกาสที่จะผ่านอยู่นะ แต่ว่ามันก็ดูไปเป็นเคสเคสนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะผ่านเป็นบางอย่าง ถ้าคุณแบบบางคนอ่ะมีโปรเจกต์หลายอย่างอยู่ในหัวค่ะ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ที่ดิน อยากซื้อนู่นซื้อนี่พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ได้ทั้งหมดนะ คุณก็ ให้เลือกเอาที่มันจำเป็นจริงๆแล้วกันนะคะ ในปี 2022 เนี่ยดูเหมือนคุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน คือมันเป็นแผนในหัวค่ะ เป็นเรื่องที่คุณอยากจะทำ อยากจะใช้เงินเพื่อสิ่งนั้น อย่างที่บอกอะ บางคนมีแผนอยากซื้อบ้าน บางคนอยากซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ใช้ใน เรื่องของความฟุ่มเฟือยต่างๆ ความชอบส่วนตัว ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเที่ยว ค่ากิน ค่าจิปาถะต่างๆ บางคนชอบกระเป๋า ซื้อกระเป๋า แบรนด์เนม อะไรแบบเนี้ย หรือว่าช้อปปิ้งอะไรต่างๆ คือมันมีมากมายอยู่ในหัวคุณนะที่คุณอยากจะใช้เงิน แต่ว่า คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณก็ต้องใช้จ่ายให้มันแบบไม่เกินตัวด้วย มีโอกาสที่จะได้รับเงินมา แต่ก็มีโอกาสที่จะ ใช้จ่ายไป เยอะ พอสมควรนะคะ เพราะว่าในหัวคุณตอนเนี้ยมันเหมือนจินตนาการไว้แล้วอะโดยเฉพาะคนที่แบบว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่ากำลังจะได้เงิน เช่น คุณรู้ว่า สมมุติคุณทำธุรกิจอะไรของคุณอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้ว่าเดี๋ยวจะมีเงินเข้าล่ะ คุณจะได้รับเงินมา จากผลประกอบการของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในหัวคุณอะคือเงินยังไม่ทันเข้าอะหัวคุณอะคิดไปแล้วว่า จะเอาเงินไปทำอะไร 1 2 3 4 คือมีแผนที่จะใช้เงินอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จัดสรรให้ดีๆนะคะ แล้วก็บางคนก็คือไปยื่นกู้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ กำลังคิดว่าเมื่อได้เงินมาจะเอามาซื้ออะไรจะจัดสรรยังไงจะใช้จ่ายอะไรบ้างก็วางแผนให้ดีๆให้รอบคอบแล้วกันนะมีโอกาสที่จะได้เหมือนจะได้เงินก้อนโตอยู่อะเหมือนได้เงินที่คุณรอคอยอะค่ะ แต่ก็มีโอกาสใช้เยอะเหมือนกัน ต่อไป เรื่องของความรักบ้าง ความรัก ความรักของชาวราศีธนูโอ้โห พูดถึงความรักความรักก็มาเต็ม10ไม่หัก เต็ม10ไม่หัก วันนี้3ถ้วยออกมาบ่อยนะ <laughs> ออกมาบ่อยจังเลยอ่ะ ดูเหมือนจะมีเรื่องราวดีๆนะมีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค เอาคนมีคู่ก่อนนะคนมีคู่เนี่ยความรักดีนะคะ ความรักดี ก็ยังอบอุ่นดีมีความสุขดีกับคนรักของคุณก็ยังอยู่กันไปยาวๆนะในปี 2022 ดูไม่มีอะไรค่ะ ค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นด้วยความรักความสัมพันธ์ ก็คือไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจมากมายนักโอเคแหละมันอาจจะมีแบบจุกจิกจุกจิกเนาะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ดูมา3ใบนี้ไม่มีไพ่ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเรื่องของความรักมันไม่มีอะไรที่มันจะราบรื่นตลอดเวลานะคะตลอด1ปีจะให้แบบไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยนะมันยากยากยากมากนะคะแต่ผู้อ่านมองว่าถ้าจะมีมันก็เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ แบบพ่อแง่แม่งอนนิดๆหน่อยๆตามภาษาคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรมากก็คือยังรักกันดีอยู่แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ก็ยังแน่นแฟ้นดีอยู่นะ แล้วก็คนที่แบบคบกันมาสักพักคบมานานแล้วเนี่ยอาจจะมีข่าวดีด้วยนะคะอาจจะมีงานแต่งงานการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นนะคะในปี 2022 มีโอกาสเจอข่าวดีนะมีโอกาสได้แต่งงานอยู่นะถ้าใครรอคอยที่จะถูกขอแต่งงานหรือรอคอยที่จะแต่งงานมีโอกาสสูงนะคะในปีนี้ ทีนี้ คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอ คนที่ จะเป็นรักแท้ของคุณ คนโสดมีโอกาสที่จะเจอรักแท้จากการ จากการไปในที่สาธารณะ เช่น คุณอาจจะเจอตามร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือว่าตามงานเลี้ยงต่างๆ อาจจะเป็นงานเลี้ยงบริษัท การฉลองอะไรของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่างานวันเกิดเพื่อน งานแต่งงานเพื่อน งานปาร์ตี้ งานเฉลิมฉลองต่างๆ มีโอกาสที่จะได้เจอใครคนนั้น ที่นั่น แล้วก็จะได้สานสัมพันธ์กัน แต่ว่าถ้าแบบสำหรับคนโสดนะที่แบบเพิ่งเจอกันเนี่ย มันก็จะเป็นปีแห่งการ เรียนรู้ดูใจกันไปนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะถูกอกถูกใจคุณมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะคบกันไปได้แบบยาวๆ จนถึงการ สร้างครอบครัวร่วมกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ มันเพิ่งเจออ่ะ ปีนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นแบบแต่งงานเลยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ อ่ะ มีโอกาสที่จะได้ปลูกต้นรัก นะคะ กับใครบางคน ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของคุณด้วย ดีมากๆ ต่อไป ขอดูเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพอุบัติเหตุหรือมีเรื่องอะไรที่คุณต้องระมัดระวังไหมนะคะ ว้าว สุขภาพดีนะคะ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ถ้าใครที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ย ก็ จะหายป่วย จะกลับมาฟื้นฟูได้ จะกลับมาแข็งแรงได้นะคะ หรือว่าต่อให้คุณเจ็บป่วยภายในปีนี้ปี 2022 เนี่ย ก็ดูว่าจะไม่ใช่การเจ็บป่วยแบบร้ายแรงอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายเร็วด้วย ไม่มีอะไรน่าห่วงน่ากังวล แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าฟังแบบนี้แล้วจะประมาทนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างนี้ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะ ที่ต้องระมัดระวังนะคะ แต่จริงๆไพ่มันออกมาค่อนข้างที่จะแบบว่าไปในทิศทางที่แข็งแกร่งแข็งแรงChariot ก็เหมือนแบบแข็งแรงอยู่แล้วนะ มากับ Strength อีกนะ ก็คือ ยิ่งแข็งแรงเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะห่วงพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ไม่ประมาทดีกว่านะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปตรวจสุขภาพประจำปี check up แค่นั้นเองนะคะ เพื่อเป็นการระมัดระวังตัว แล้วก็อย่างตอนนี้ก็มี โควิดนะคะ โอมิครอนที่มันติดง่าย ยังไงก็ การ์ดอย่าตกแค่นั้นก็พอ ก็คือดูแลตัวเองดีๆ ป้องกันตัวเองดีๆ แค่นั้นน่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับราศีธนู เอ้ย เดี๋ยวผู้อาจจะเปิดไพ่Oracle เพิ่มให้อีกนิดนึงดีกว่า ดูซิไพ่มีอะไรอยากจะบอกชาวราศีธนูเพิ่มเติมไหม ว้าว โดดเด่นในเรื่องของความรักจริงๆนะ Caring Connection คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แน่นอนนะคะ คนที่คบหากันมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสที่ได้ลงเอยสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยาอยู่แล้วรักกันดีนะคะ คนมีคู่รักกันดี มั่นคงนะคะ หวานเวอร์อ่ะ ความรักดีมากๆนะ ราศีธนูปีนี้ ชีวิตลงตัวนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากมายนัก อุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะจัดการได้ ก็จะ จัดการชีวิตของคุณได้ดีขึ้น Protected by angel ว้าว เห็นไหมคุณถูกปกป้องอะค่ะ คุณได้รับการปกป้องดวงคุณดีอะปีนี้ ปี 2022 ดวงของคุณดี แล้วก็ คุณได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ